สวัสดีครับผมอันนิวฟีด Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่งานแคมป์ Train the Trainer ของครั้งที่ สาม ขององค์กร The Pink นะครับ อ๋อ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวขอเช็คเรตติ้งก่อนนะครับ <laughs> ว่าเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะ ต้องบอกนะครับว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ สาม แล้วครับ ของคอร์ส Train the Trainer ขององค์กร The Pink ภายใต้บริษัทแซฟแปดแปดแปดนะครับ แล้วก็ รอบนี้มีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญบรรยากาศจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันข้างในเลยครับไป แต่ก่อนที่เราจะไปข้างในเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับท่านหนึ่งก่อนนะครับ นี่คือเป็นแม่บ้านที่บอกต้องบอกสาวสวยมากและที่สำคัญคือ เป็นผู้นำขององค์กร The Pink ด้วยนะครับ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งด้วยนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่อ่านโหเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่เราก็อยู่ที่บอกนะคะว่าอยู่ในคอร์ส Train the Trainer นะคะ ซึ่งครั้งนี้จะแตกต่างจากครั้งที่แล้วค่ะพี่อ่าน
ครับ
ในเรื่องของอาการสอนการสอดแทรกในเรื่องของการทำทีมนะคะไม่ว่าจะเป็นการ ภาวะความเป็นผู้นำนะคะ
ครับ
upline downline อันนี้นี่สำคัญมากๆเลยค่ะ ในคอร์สเนี่ยจะมีหมดเลยทั้งความสนุกความสนุกสนานกิจกรรมต่างๆ
ครับ
ทั้ง outdoor แล้วก็ indoor ในนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะเข้าไปดูกัน เพราะนี้เนี่ยเออจะเป็นอีก part หนึ่งที่ว่าอัดแน่นมากๆเลยในส่วนของวิชาการ
ครับเมื่อเช้านิดนึงครับว่าปกติการไป ทำกิจกรรมแต่ละครั้งเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณช่วงบ่ายช่วง สายๆหน่อย แต่เมื่อเช้านี้ เกิดอะไรขึ้นครับทำไมหกโมงเอง
ใช่ค่ะต้อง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 บอกอย่างนี้ว่าในในส่วนของ แต่แต่ละคอร์สเนี่ยมันก็จะมีแบบเฮ้ยอยู่แค่แบบในในห้องแต่นี้เนี่ยกิจกรรมในเรื่องของความรักความสามัคคีการได้รู้จักกันในเรื่องของวันนี้เนี่ยเรามีในส่วนของออนไลน์ด้วยค่ะพี่อัน
ครับ
วันนี้เนี่ยในในออฟไลน์เนี่ยเราก็อาจจะมาเจอกันครั้งแรกซึ่งเราก็จะทำกิจกรรมที่ได้มีความผูกพันกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันกิจกรรมที่สมัครสมานสามัคคีกัน
อืม ครับ
นะคะแล้วก็เราจะมีการแข่งขันเล็กๆน้อยๆที่แบบทำให้เกิดความสามัคคีกันมากยิ่งขึ้น
เชื่อมสัมพันธ์กันด้วย
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยแต่ละฐานเนี่ยก็จะ มีข้อคิดต่างๆในเรื่องของการทำธุรกิจมันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันหมดเลยค่ะ
อ่า
อันนี้เนี่ยแต่ละคนก็จะได้แต่ละแนวคิดแนวคิดเข้ามาผสมผสานกันเพราะแต่ละคนเนี่ยก็มีพื้นฐานมาจากแต่ละที่เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็
ครับ
ข้อสำคัญของพี่เล็กเลยแล้วก็ทางพี่เสกเนี่ยก็คือให้แต่ละคนเนี่ยเข้ามากลมเกลือนกลมกลืนเป็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้ได้อันนี้คือสำคัญมากๆต้องหล่อหลอมให้ได้เลยค่ะ
คืน ครับ ครับโอเค ต้องบอกท่านผู้ชมครับที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่นะครับแล้วต้องบอกก่อนนะข้างในเนี่ยกำลังมีกิจกรรมกันอยู่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณก๊อฟนะครับ
กำลังเข้มข้นเลยค่ะตอนนี้
จะพาไปดูบรรยากาศข้างในเป็นยังไงมาตามคุณก๊อฟมาเลยครับ
อ่ะอันนี้นี่คือวันที่สองแล้วเนาะ
วันที่สองนะครับ
อ่ะเข้ามาเลยค่ะ
ใช่ไหมเออ นั่นแปลว่าเฮ้ยถ้าเกิดวันนี้เราเข้าใจในระบบสายพานการผลิตแบบนี้ เราทำตัวให้เป็นเหมือนกับสับปะรดอ่ะ อ่ะล้างก็ล้างวะ
เป็นเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ที่
อ่ะมึงปั่นก็ปั่นไปทำตัวสบายสบายอย่าไปฝืน
เรา ได้มาดูกันด้านหลังนี้อันนี้พี่เสกกำลังสอนอยู่นะคะ
เพราะถ้าเกิดถ้าเกิดเราเห็นในสายพาน
น่าจะเป็น ในส่วนนี้คือจะเป็น part ในเรื่องของ
ที่มันปั่นเอาเอาสับปะรดขึ้นแล้วถ้าเกิดลองฝืนดูเลย
การ สอดแทรกข้อมูลเกี่ยวกับการทำทีม แล้วก็ภาวะความผู้นำต่างๆ
สายพานก็ยังปั่นอยู่ใช่ไหม
ที่ต้องบอกเลยว่ากำลังเข้มข้นเลย
ปั่นแล้วเป็นไง
นะคะ
ครับ
ถ้าเกิดมันไม่ไป
โอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน
นึกถึงว่าเวลาสมมติสับปะรดมันขึ้นไปแล้วเป็นติอะไรสักอย่างหนึ่งแต่สายมันปั่นอยู่นะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ
สับปะรดนี่เป็นไง ถลอกออกเปิดใช้งานไม่ได้สุดท้าย
ครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า
อ่า เอ๊ะ แต่ถ้าเราทำตัวเป็นสับปะรดที่แบบเออไม่ฝืน
เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ปล่อยไปเออก็เพลินดีเว้ยหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาสุดท้ายลงกระป๋อง เป็นสับปะรดที่มีมูลค่าเพิ่ม ถ้ากับพวกเราเข้าใจเข้าใจในระบบสายพานการผลิตแบบนี้ลองจินตนาการว่าเราเป็นสับปะรด มาจากไร่ปุ๊บเข้าสายพานปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยมีระบบโค้งวงกลมเนี่ย สุดท้ายออกมาคุณก็ต้องเป็นรถ กระป๋อง อยู่ที่ว่า เราเป็นสับปะรดไหม แปลออกไหม อันนี้กำลังหลอกด่าอยู่ และหลายคนโทษนู่นโทษนี่โทษนั่นแต่ไม่โทษตัวเองว่าอ๋อ กูเคยไปแล้วแหละแต่ทิ้งอ่ะแต่กูเป็นลิ้นจี่เขาไม่เอา นึกออกไหม อ๋อเดี๋ยวทิ้งเหรอรู้จักโอ้ตะเล็ก อ้าวแล้วทำไมพี่ยังไม่สำเร็จอ๋อกูเป็นมันแก้วเขาไม่รับ แต่ส่วนใหญ่มันมีแต่โทษไอ้นู่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ดีบริษัทไม่ดีผู้นำไม่ดีแม่งไม่เคยโทษตัวเองเลยว่ากูเป็นมันแก้ว กูเป็นแก้วไม่โทษอย่างนี้อ่ะที่นี่เขารับแต่ เออ เอาปรบมือให้สับปะรดสักลูก อ่ะ อันเนี้ย เล็กเขาก็ คิดกิจกรรมมาเมื่อคืน กิจกรรมนี้ คิดเมื่อกี้นี้แหละ อ่า แต่มันมีสาระ ทุกกลุ่มยกลุกขึ้นครับ กระดาษกระดาษที่ที่เราเขียนอ่าดาวไลน์ทุกกลุ่ม ทิ้งกันหมดเลยอ่ะเอาปูพื้นเอาปูไว้บนพื้น
ครับระหว่างนี้เราก็จะมาร่วมพูดคุยกับผู้นำแต่ละท่านนะครับว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับ
เอาปูไว้บนพื้น ฟังคำสั่ง ความปลอดภัยเป็นที่ตั้ง
อ่ะเรามาดูผู้นำ
ให้ทุกกลุ่ม
แถวหน้าก่อนนะครับคุณวุฒินะครับ
ให้ทุกกลุ่ม
อ่ะ เล่าให้ฟังบรรยากาศวันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับ
เอาเท้า
ก็บรรยากาศสนุกสนานดีครับได้สาระได้ความรู้ก็เติมเต็มให้กับสมาชิกใหม่ๆได้ครับ
เข้าไปอยู่ในกระดาษ เอาเท้าเข้าไปอยู่ในกระดาษ
เป็นการ
เอาเท้าเข้าไปอยู่ในกระดาษ
ก็ยี่สิบกว่าชีวิตครับ
สองเท้าครับสองเท้า
ยี่สิบกว่าชีวิตครับ
ยี่สิบกว่าชีวิตนะครับ
เลย
ครับ
หนึ่งเท้าก็ได้สองเท้าก็ได้แต่ขอให้เข้าไปอยู่ในกระดาษ
ครับผม ครับก็นะครับบรรยากาศถือว่าสนุกสนานนะครับก็
อ่า โอเค
นะครับก็เพิ่มนะครับแนวคิดนะครับ
อ่า โอเคเข้าใจเข้าใจตามหลังโอเค
ในเรื่องของวุฒิภาวะในเรื่องของการเป็นผู้นำนะครับได้ดีมากๆนะครับ
อ่า เอากระดาษขึ้นมา พี่เลี้ยงเข้าหยิบครับผม
ก็นะครับแนะนำนะครับให้เข้าคอร์สนี้นะครับสุดยอดมาก
พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงเข้าไปหยิบทุกกลุ่มเลยครับ
นะครับ
อ่าคอยดูจะล้มนะครับเอากระดาษขึ้นมาหยิบกระดาษขึ้นมาใหม่ครับ
ก็เป็นธรรมดาของคอร์สนี้นะครับ มีทั้งความสนุกสนานและก็เพิ่มการเรียนรู้ครับเพื่อพัฒนาตัวเองครับ
หยิบกระดาษขึ้นมาใหม่
วันนี้บรรยากาศก็ราบรื่นไปตามปกติครับ วันนี้ทุกคนเต็มที่กันมากนะ
พับครึ่ง
ดีใจมากๆครับสวัสดีครับ
คอร์สดี รู้สึกไงบ้างครับวันนี้มาร่วมงาน
โอ้ยวันนี้ที่มาร่วมงาน คือได้พลังกลับไปเยอะแยะมากมายนะคะ
แล้วก็วางเข้าไปอยู่ในกระดาษ
แล้วก็ได้ความรู้นอกเหนือจากได้ความรู้เหมือนเราได้กลับมาชาร์จแบตอะค่ะกลับมาครั้งนี้เนี่ยรู้สึกว่าชัดเจนมากๆเลย
ระวังรองเท้า เอาเท้าเข้าไปอยู่ในกระดาษ
รอบนี้ต้อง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 ขึ้นเท่านั้นต้องขึ้น
ระวังรองเท้า
วี พี ให้ได้เนาะโอเค
จะหนึ่งข้างหรือสองข้างแล้วแต่นะครับ
มาแล้วได้พลังเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะเชิญ
โอเคนะครับ แนะนำตัวเองก่อนครับ
สวัสดีค่ะ น้องอ้อสุภาวดีโคชลมค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่ายินดีมาก ๆ ที่มีโอกาสได้ร่วมงานคอร์ส
อ่า ได้ครบกันทุกกลุ่ม
ทีทีทีครั้งนี้ครั้งที่ สาม แล้วค่ะ
อ่ะ เอาเท้าออกเอากระดาษขึ้นมา
นะคะน้องอ้ออยากเชิญชวนพี่ ๆ ทุกคน และอยากให้ทุกคนมีโอกาสได้เข้ามาร่วมเข้างานคอร์ส
พับครึ่ง
ที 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 สักครั้ง นี่คือหนึ่งครั้งที่คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นสู่สภาวะการเป็นผู้นำค่ะ
พับครึ่ง
ยอดเยี่ยมมาก ๆ ค่ะ ค่ะ
ครับ อีกสาวสวยท่านหลังไปไหนแล้วครับ
ค่ะ วันนี้นะคะที่มาคอร์สที
เออมีการพับแบบแปลกแปลกแตกต่างด้วยนะเมื่อกี้
ทีรู้สึกว่า คอร์สนี้สุดยอดมากเลยนะคะใครพลาดนี่ไม่ได้เลยนะคะ
อ่ะเอาเท้าเข้าไปอยู่ในกระดาษ
ค่ะ เชิญเชิญเชิญนะคะ ทุกทุกท่านนะคะ
เออ
ใครอยากเข้าคอร์ส ที ทีครั้งหน้านะคะ
นั่นนี่
เจอกันค่ะ
create นะนี่ กลุ่มนี้ create นะนี่
และนี่ก็ถือว่าเป็นผู้นำนะครับแล้วก็
อ่ะ พี่เลี้ยงดูด้วยนะครับกลุ่มไหนกลุ่มไหนเท้าไม่เข้าตรวจด้วยนะ
พี่เลี้ยงแต่ละคนแต่ละกลุ่มแต่ละทีมนะครับ
อ่าเข้าครบทุกกลุ่มเข้าครบทุกกลุ่ม อ่าเอาเท้าออกเอากระดาษขึ้นมา
อ่าเดี๋ยวเรามาดู ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ
พับครึ่ง
คอร์สแต่ละคอร์สทั้งสองท่านนะครับเดี๋ยว
พับครึ่ง
เล่าความแตกต่างของคอร์สนี้หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างใครก็อ่าโอเคคุณพี่กันนะครับ
สวัสดีครับ ก็คอร์สนี้นะครับเป็น ที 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 ครั้งที่สามนะครับ ความแตกต่างของเราก็คือว่าครั้งที่ผ่านๆมาครับ
อ่า
เรานะครับ
แล้วเอาเท้า
ต้องการคนมาก
เข้าไปอยู่ในกระดาษ
นะครับ แต่เมื่อเรามีคนมากแล้วอ่ะ การที่เราจะอบรมหรือเสริมวิชาการไปครับเขาจะไม่ค่อยเข้าใจ
ได้ไหมได้ไหม
แต่รอบนี้ครับเราต้องการคนน้อยแต่เข้าใจมากๆนะครับ
ได้ไหม ได้นะ อ่า ถ้าได้แล้วเอาเท้าออก
ซึ่ง รอบนี้ครับจะเป็นรอบที่เรียกได้ว่าทั้งวิชาการทั้งความรู้นะครับ
เอากระดาษขึ้นมา พับครึ่ง
ที่ทางคุณเล็กและพีพัฒน์แล้วก็ทางอาจารย์เสกสรรวงพาณิชย์นะครับ อัดให้กับสมาชิกเนี่ย ถือว่าเป็นสุดยอดเคล็ดวิชาเลยดีกว่านะครับ ที่จะให้ทุกคนเนี่ยครับออกไปทำงานเป็นผู้นำ
อ่าพับครึ่งเสร็จแล้วเอาเท้าเข้าไปอยู่ในกระดาษ
ต้นแบบ นะครับ ได้มากมายนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ ธนกิจร้อยพุทธนะครับ ความแตกต่างของคอร์ส Train the Trainer ขององค์กร We Are The Pink นะครับ ผมเองเป็นคนหนึ่งที่เคยเข้าคอร์สงานแคมป์อย่างเงี้ยมานับครั้ง นับครั้งไม่ถ้วนแล้วฮะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับ มันแตกต่างชัดเจนมากเพราะอะไรฮะ
อ่ะ ถ้าได้แล้วเอาเท้าออกกระดาษเอากระดาษขึ้นมาแล้วพับขึ้น
คอร์สที ที ที ของ The Pink เนี่ย สิ่งที่เน้นคือ ไม่ได้สอนคนธรรมดา ให้ออกไปเก่งแบบเทวดาครับ เพราะว่าการที่จะสอนคนคนหนึ่งให้เก่งแบบเทวดาเลยอ่ะ มันสอนยากมันมีน้อย
พับยัง พับยัง
แต่คอร์สนี้เน้นเรื่องอะไรครับ
อ่ะพับแล้วเอาเท้าขึ้น
เน้นเรื่องสอนคนธรรมดา ให้ออกมาเป็นคนธรรมดา ที่สามารถทำงานพื้นฐานเองเป็น ที่สามารถรู้ว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ยควรทำยังไง
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
ที่สามารถรู้ว่า
ตอนนี้หนึ่งเท้านะ
นะครับบทบาทหน้าที่ของตัวเอง
ตอนนี้หนึ่งเท้า
ในการทำธุรกิจเนี่ย
เดี๋ยวครั้งต่อไปจะเป็น
อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
เท้าวางแผนดีๆนะ
นะครับซึ่งตรงเนี้ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ
อ่ะ เอากระดาษขึ้นมาพับขึ้นทีนี้จะสองเท้าแล้วนะครับ
ถ้าทุกคนมีภาวะการเป็นผู้นำ ผมเชื่อว่าธุรกิจจะเติบโตได้ครับ ดังนั้นเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศแล้วก็ลองถามสมาชิกดูครับ
อ่า ระมัดระวังปลอด ปลอดภัยที่นั่งก่อนนะ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าพับขึ้น
นี่ก็ถือว่าเป็น ผู้อยู่เบื้องหลังของคอร์ส
เท้านะต้องสองเท้านะ
นะครับของ ที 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 นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้
เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาเท้าวางในกระดาษ
นะครับ มีการ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่
ทั้งสองเท้า
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมร่วมนะครับ
สองเท้านะครับสองเท้าพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงคอยดูนะ
แล้วก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับ
สองเท้า
ที่ว่านี่เป็นแม่ทัพใหญ่ภาคใต้นะครับ
สองเท้าครับ สองเท้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สองเท้า
ไลฟ์สดนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็วันนี้สำหรับตอนนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมอีกช่วงหนึ่งของเอ่อคอร์ส
อ่าพอนั่งลงนั่งลง นั่งลง
ที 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 ของเรานะคะ
อ่า
วันนี้ก็คือวันที่สอง
ไม่อยากให้ไม่อยากจะอะไรเยอะ
นะคะ
เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุอ่ามาดู
ก็เป็นกิจกรรมที่ให้ทำร่วมกันเป็นกลุ่มนะคะ
มาดูพี่เลี้ยง
อีกวันหนึ่งค่ะ
ขอกระดาษอันที่เล็กที่สุด
ทีมทีมกูตามมาเยอะไหมครับ
อ่านี่ครับ
ก็พอสมควรค่ะ ก็มาจากใต้กันเลยทีเดียวค่ะก็เดินทางมากันตั้งแต่วันวันศุกร์นะคะก็มาถึงนี่วันเสาร์ก็ลงทะเบียนเช้าพอดีก็มากันหลายชีวิตเหมือนกันค่ะ
พี่เลี้ยงนั่งครับพี่เลี้ยงนั่งอ่าต้องถูกนั่งครับเดี๋ยวดูพี่เลี้ยง นี่ อันนี้ก่อน อ่า พี่เลี้ยงนั่งครับพี่เลี้ยงนั่ง
เชิญชวนคนมาเข้าคอร์สหน่อยครับ
เอ่อคอร์สนี้นะคะก็คือในกลุ่มขององค์กรเดอะพิงค์อะค่ะเอ่อมันจะมีเขาเรียกว่าระบบหกวงกลมสู่ความสำเร็จนะคะก็คือจะเป็นกิจกรรมแล้วก็วิธีการที่สามารถทำให้
เมื่อกี้นี้ พับเหลือแค่นี้แล้ว ตั้งแต่ต้นผมไม่ได้บอกว่าต้องยืนนะผมบอกให้เอาเท้า ขึ้นไปวางบนกระดาษ
เอ่อคน
พับเหลือแค่นี้แล้ว
ธรรมดาเนี่ยค่ะสามารถที่จะ
อ่ะ เดี๋ยว
มีวิธีการที่จะสร้างรายได้กับการทำงานเครือข่ายนะคะ
เอาเท้าทั้งสองข้าง ขึ้นไปวางบน
แล้วก็ วิธีเหล่านี้ค่ะเป็นเขาเรียกว่าระบบที่
อ่า
มีการพิสูจน์เรียบร้อยแล้วแล้วก็เกิดผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วว่า
อ่า โอเคไหม โอเคไหม เออ
การเข้าคอร์ส ที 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 ของระบบของเรานะคะ จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้โดยเร็วที่สุดค่ะ
อ่าโอเคปรบมือให้พี่เลี้ยงปรบมือให้พี่เลี้ยง
ขอบคุณค่ะ
ฉะนั้นเวลาที่เราฟังอะไรก็แล้วแต่จะต้องทำไมครับ
เดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยกับผู้นำอีก
ต้องทำไม ต้องคิดก่อนต้องคิดก่อน
ไม่ใช่ผู้นำนะครับพี่เลี้ยงของเราอีกท่านหนึ่งนะครับว่าได้ข่าวเมื่อคืน
ตรึตรองก่อนว่าเฮ้ย มันมีช่องทางอื่นไหม
ผลประกอบการได้เยอะมากนะครับ
มันมีวิธีการอื่นไหม แต่พอเราบอกว่าเอากระดาษพับทุกคนก็จะขึ้นไปยืนบนกระดาษทั้งนั้น โดยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นเริ่มมีการพับกระดาษแบบแปลกแตกต่าง
เมื่อคืนได้ ผลประกอบการดีไหมครับ อ๋อ แซวเล่นแซวเล่น
จากพับครึ่งเข้าไปเข้ามาอาจจะเริ่มพับครึ่งแต่แนวยาวก็จะมีพื้นที่ในการ
ครับ ยังไงยังไงสัมภาษณ์อะไร ครับสวัสดีครับ
ยืน
ผมสยามเกตแก้วโพสกุล
มากขึ้น ใช่ไหม แต่จริงๆรองเท้าเข้าไป
โอเค
ครับสวัสดีครับผมสยามเกตแก้วโพสกุล
อยู่ในกระดาษ อันนั้นน่ากลัวเยอะทำแบบทีเรียแบบมีมีพื้นที่เอาเท้าเข้าไปอยู่ตั้งเยอะ
พอดีตอนนี้ผมอยู่ที่ เดอะพายรีสอร์ทนะครับตอนนี้กิจกรรมที่ทำก็คือคอร์ส Train the Trainer นะครับ
จริงไหม โอ้
วันนี้ก็รู้สึก
โอเคถ้าปรบมือให้คนโกรธ
สมาชิกก็ประมาณ สองร้อย กว่าท่านนะครับนะครับ
นะครับ
อยู่ในณที่นี้
ฉะนั้น วันนี้
กำลังทำกิจกรรมในหลักการของคำว่า Upline Downline วันนี้สนุกสนานอย่างมากเลยนะครับ
เราเรียนรู้แล้วว่าอ๋อ เวลาที่เรา จะทำธุรกิจนี้สำเร็จระบบมีความสำคัญ
ดังนั้นถ้าคอร์ส Train the Trainer รอบหน้าผมอยากให้สมาชิกและเพื่อนๆติดตามครับ
คิดก็ต้องสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดวันนี้เรา คิด
รับรองว่าถ้าท่านพลาดท่านจะ
บวก คำพูดก็จะ
ไม่เห็นบรรยากาศในคำว่าคอร์ส Train the Trainer อย่างแน่นอนโอเคนะครับ
บวก จริงไหมจริงคิดบวกคำพูดก็จะบวกเวลาเราทำคำก็จะ
โอเคครับผม
ครับ
บวกจริงไหมคิด บวกพูด บวกทำบวกจนเลือกต้องเป็น เมื่อกี้มีบวกหลายคนนะ
แนะนำชื่อ
เมื่อกี้มีบวกหลายคน
พูดเลย ค่ะ สวัสดีค่ะ คอร์สทีทีรุ่นที่สามนะคะ
อ่าโอเค
วันนี้
นะครับก่อนที่เราจะไปรับรับทานอาหารมาพบกับเนื้อหาสาระดีๆจาก
ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้กลับมาครอบครัวที่อบอุ่นของเดอะพิงเรานะคะ วันนี้เป็นวันของครอบครัวเดอะพิงนะคะได้ทั้งความรู้ความสนุกและความสามัคคีนะคะ
อาจารย์ใหญ่ของเรา นะครับ เชิญคุณเล็กระพีพานิชมาศครับ
ออกปะ ค่ะ ก็จะมีกิจกรรมทั้งสนุกสนานแล้วก็มีเล่นได้เนื้อหาสาระต่างๆนะคะ ค่ะ แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะคะ ถ้าอยากมี ความสำเร็จในชีวิตของตัวเองสักครั้งหนึ่ง ลองพาตัวเองเข้ามานะคะ คอร์สครั้งที่สี่รอบต่อไปนะคะ ลองมาเข้าคอร์ส ที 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 และคุณจะรู้ว่าความสามัคคีความรักความอบอุ่น ความรู้อยู่ที่นี่เลยนะคะ เรียนเชิญทุกคนค่ะ
ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับ ผู้นำผู้ร่วมก่อตั้งคอร์สอองค์กร The Pink นะครับพี่เสกนั่นเองนะครับโอเคพี่เสกครับเล่าให้ฟังหน่อยว่าบรรยากาศคอร์สครั้งที่สามครั้งนี้มันแตกต่างยังไง
ครับ ครับ เอ่อครั้งนี้จำนวนคนอาจจะน้อยไปนิดนึงแต่ความเข้มข้นจะมากกว่าทุกๆรุ่นนะครับเพราะว่า พอพอเวลาที่ผู้เข้าอบรมมีอยู่ในจำนวนที่เราสามารถควบคุมได้เนี่ยเราก็จะมี ประสิทธิภาพในเรื่องของการให้เนื้อหาสาระนะครับทุกคนก็จะได้เนื้อหาสาระได้ความรู้อย่างเต็มที่นะครับอย่างเช่นในรุ่นที่สามเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าทุกๆคนที่เข้ามาในคอร์ส Train the Trainer รุ่นที่สามเนี่ยนะครับจะมีความ สนุกสนานมากกว่าทุกๆรุ่นที่ผ่านมานะครับฉะนั้น
ชินหรือไม่ชิน
ในรุ่นที่สี่เดือนมกรานะครับถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะมาเข้าร่วมในองค์กรของ The Pink นะครับเรามาสัมผัสกับบรรยากาศในการเรียนรู้สัมผัสกับบรรยากาศในการพัฒนา
เราก็ชินอยู่ในนั้นเนี่ย กูไม่มีรถกูไม่ไปหรอก มึงไม่อยากได้ตังค์หรือไง ถูกไม่ถูกครับ หรือใครหรือใครจะแย้
นะครับแล้วเราก็จะก้าวไปสู่ความสำเร็จ
แต่ไม่ได้ห้ามถึงขนาดที่ว่าไปด้วยกันไม่ได้
พร้อมๆกันอันนี้เพิ่งจะลงจากการบรรยายมานะครับ
บางคนมีเงื่อนไข คุณเคยเจอไหม
เดี๋ยวยังไงพบกับ
อยากจะให้ไป ต้องมารับ
วิทยากร ประจำของฟีดข่าว
คุณเคยเจอแบบนี้ไหม
นะครับฝากองค์กร The Pink ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสวัสดีครับ
คือคำว่า อยากให้มารับเพราะอยากไป แต่อันเนี้ยอันนั้นอะไปได้
ครับเดี๋ยวเรามาติดตามพุทธ
แต่บางคนเนี่ย
พี่เลี้ยงเราอีกท่านหนึ่งอ่าเดี๋ยวเชิญ
มันตั้งเงื่อนไขเองจริงๆมันไม่อยากไป เรามองพอมองภาพออกไหม
ยืน
แล้วรับอีกพวกนั้นมานะ
มาเดี๋ยวตามมานี้นะครับ
ปัญหาคืออะไรรู้ไหม พวกตัวทำลายบรรยากาศ ถูกไหมถูก
เล่าให้ฟังหน่อยว่าบรรยากาศเป็นยังไงประทับใจอะไรยังไงบ้าง
ไอ้คนที่เราไปรับไม่อยากมา
ค่ะ
แต่ต้องฝืนใจมาเพราะเราดันไป
ก็คอร์ส ทีดี ทีครั้งที่สามนะคะก็สำหรับผู้นำนะคะ Train the Trainer
รับ พอเข้ามาห้องประชุมเขาเป็นยังไงหน้าตา
บรรยากาศก็
เหมือนโกรธวิทยากรมาจากชาติไหนก็ไม่รู้
เอ่อเป็นหัวใจ คือคอร์สนี้เป็นหัวใจหลักของการทำธุรกิจนะคะ
นั่งหน้าบึ้ง
ถ้าเกิด ผู้ที่จะก้าวเริ่มต้นเข้ามาทำธุรกิจก็ควรจะเข้าคอร์สนี้ค่ะ
ถูกไหม
ก็ได้ความสัมพันธ์นะคะ
ดังนั้นบางครั้งผมก็เลยบอกว่าพวกเราครับ
ทั้งมิตรภาพการทำธุรกิจนะคะแล้วก็
เวลาผมไปบรรยายที่ไหนก็ตามแต่
เอ่อแง่คิด
ให้รู้ไว้นะว่าถ้าเกิดผมมีคำพูดว่า
ต่างๆ ก็ควรที่จะจะมาจะมาเริ่มต้นก้าวแรกกับคอร์ส
พี่ครับผมขออนุญาตนะ เราไม่รู้จักกัน
ที ดี ที Train the Trainer ค่ะ
อันดับแรกผมไม่ได้เชิญคุณมาในห้องนี้
ไม่รู้ได้ไหม
อันดับที่สอง คุณก็ไม่รู้จักผม
ครับ นะครับนี่ก็
อันดับที่สาม
บรรยากาศนะครับตอนนี้ทางคุณเล็กและพีมาศนะครับ
กาแฟกินไหมกิน จ่ายตังค์ไหมไม่ฟรีไหมฟรี
เอออินทามา <laughs> นะครับกำลัง
ถูกไหม อ่ะต่อมานั่งในห้องแอร์เย็นไหม จ่ายตังค์ไหม กูจ่ายแล้วไง จริงไม่จริง และผมกำลังยิ้มให้ หน้าบึ้งใส่ผมเพื่อ เมื่อไรมีคำถามแบบนี้จำไว้ ในห้องนั้นมีตัวทำลายบรรยากาศ และผมจะโฟกัสกับคนนั้นแหละ เข้าใจไหม จะมุ่งคุยจนมันเดินออกนอกห้องไป เพราะผมไม่อยากให้มีคนทำลายบรรยากาศในห้อง เพราะในห้องประชุมมีคนสนใจที่จะมารับความรู้ในธุรกิจเยอะหรือไม่เยอะ แต่เพียงแค่คนบางคน มาทำให้บรรยากาศเสียไปเลยก็มีใช่หรือไม่ใช่ ดังนั้นพวกเราครับเวลาจะชวนใครมาร่วมประชุม ควรจะชวนคนที่ อยากมา ถ้าเขาอยากมาเราพอมองภาพออกไหมเฮ้ยมึงมารับกูด้วยนะมึงมารับกูด้วยนะพอดีกูไม่มีไม่มีรถกูอยากไปจริงๆอันนี้น่าไป แต่คนบางคนไง จัดต่างจังหวัดเฮ้ยคุณเล็กมาต้องได้สองร้อย นั่นละทีเนี้ยมึงมาช่วยกูหน่อยมาช่วยอะไรช่วยมาฟังหน่อยทำไมเดี๋ยวคุณเล็กเขาไม่มา มันคนละเรื่องไหม มันคนละเรื่องนะมันคนละเรื่องการเกณฑ์คนมาฟัง กับการชวนคนเข้าฟัง บรรยากาศมันจะต่างกันใช่หรือไม่ใช่ ดังนั้นวันนี้ผมอยากให้เราดูคลิปที่ผมตั้งใจทำว่าหน้าที่ของ upline คืออะไร
โค้ชครับปีนี้เวกฟิลด์แจ๋วไหม เจ๋งกว่าเราเยอะเลย
งั้นพรุ่งนี้เตรียมแพ้แล้วใช่ไหมบล็อก
เอ่อถึงไรก็แพ้อยู่ดี
มาเนี่ยบล็อกมาด้วยเจอร์มี่
สวยแล้วไหมล่ะ
ยังหรอกไหนคลานคู่ใหม่สิจะดูอึดแค่ไหนเออดูสิ
เท่าไรดีครับสามสิบดีไหมครับ
ห้าสิบกำลังดี
ห้าสิบเชื่อ ไม่แบกใครแล้วก็ห้าสิบสบายอยู่แล้ว
บอกเจอร์มี่ไปด้วยนะสบายอยู่แล้วถ้าทำได้คงต้องใช้สุดแรงเกิดเลยนะ
โอเคครับ
สุดแรงเกิดนะ
โอเค
สุดใจขาดดิ้นเลยนะ
ครับสุดใจขาดดิ้นเลย
พวก
ดีมากอีกอย่าง
พวกคุณคือคนใส่หมวกแดงนะ
ติดตาม
ปิดทำไมอ่ะ
พวกคุณคือคนใส่หมวกแดงนะ
เพราะถึงที่หมายก็จะได้หยุดยังไงเล่า ต้องระวังเจอร์มี่กันเลย
ปิด
เจอร์มี่จับให้แน่นนะจับให้แน่นนะ
จับแน่นๆเลย
เรียบร้อย เอาเลยครับ
ครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศงานแคมป์
คุณครู
Train the Trainer นะครับ ครั้งที่ สาม ขององค์กร
ดี
The Pink ภายใต้บริษัทแซฟแปดแปดแปด
ดีมาก
นะครับ วันนี้บรรยากาศตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าคนถือว่าอยู่กำลังพอดีในการที่
ดีมากครับ ไปเรื่อยๆดีมาก ดี
จัดทำคอร์สนะครับ
อย่างนั้นดีมาก
แล้วก็ทุกคนตั้งหน้าตั้งตาที่จะรับฟังข้อมูลมากนะครับส่วนบรรยากาศข้างหน้าหรือบรรยากาศรายละเอียดยังไงนั้นเราจะมาติดตามหรือจะเก็บตกให้นะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะครับ
ดีมากสวยมาเนี่ย ดีมาก เจอร์มี่นะ
สวัสดีครับ
ช่างมันไปเต็มที่ไปเรื่อยๆ บล็อกนายเจ๋งกว่านี้นะบล็อกอย่าหยุดสิ
ผมยังไม่หมดแรงเลยขอพักแป๊บนึง
ไปต่อไปสุดสิอย่าท้อใจคลายเข้าไป ไปเรื่อยๆดีมากอย่าไปอย่าไป